ขออนุญาตขออนุญาต <laughs> ถ่ายคลิปเลยพี่หอย
มีวันหนึ่งเนาะไลน์สี่ไลน์สี่กับไลน์ upline เนาะอาจ อาจอาจอาจจะอาจจะไหมเออจริง ๆ แล้วว่าสี่รู้จักที่นี่ตั้งแต่กรกฎาปีหกสามกรกฎานะ
อืม
วันนั้นไลน์มันเด้งชนกัน แล้วเขาก็ถามว่าใช้โทรศัพท์เดือนละเท่าไหร่เราก็บอกพันกว่าบาทเขาบอกเขาใช้หนึ่งเจ็ดห้าเราบอกหนึ่งเจ็ดห้าอะไรวะหนึ่งเจ็ดห้าเราก็ไม่รู้เข้าใจเนาะแล้วมันจะใช้ได้ดีเหรอเนี่ยฉันใช้ตั้งพันกว่าบาท ทีนี้เขาก็พาเราไปที่คฤหาสน์นี้ เคยไปแล้วนะ แล้วเขาก็ต้อนเราเข้าห้องมุกเนาะแล้วเขาบอกว่าเขาก็พูดเขาเราก็พูดเรื่องของเราไป แต่เขาไม่ได้เขาพูดว่าของเขาดี แต่เขาไม่ได้พูดเรื่องเงิน เขาไม่ได้พูดเรื่องเงินเลย เราก็ห่างจากเขามาสองเดือน พอสิบแปดกันยาปีหกสามกำลังเดินทางไปร้อยเอ็ดไปทวงเงินค่าข้าว ตอนนั้นทำเกี่ยวกับข้าวเนาะไปกับแฟนกำลังเดินทางอยู่ดีสิบโมงกว่าเอโทรมาว่า คุณสิพัชชา ตอนนี้พันเจ็ดถ้าไม่จ่ายจะถูกระงับสัญญาณโอ้เรากำลังหงุดหงิดทวงค่าทุกเดือนเลยนะคิดอย่างนี้คิดอย่างนี้ทวงฉันทุกเดือนเลย พอดีไลน์เด้งมา upline พี่แมวต้องขอบคุณพี่แมวอมรเจตการจิตภักดีนะเขาบอกว่าซีน้องซีไม่ใช้เหรอโปรเนี่ยสองพันเก้าสิบบาทสมัยก่อนนะสองพันเก้าสิบบาทต่อปี กี่กี่แล้วร้อยเจ็ดสิบห้าโทรฟรีไม่อั้น
อ๋อสองพันเก้าสิบบาทต่อปีไม่ใช่ต่อเดือน
เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed โทรทุกค่ายฟรีเราอุ้ยปีหนึ่งสองพันเก้าสิบบาท อยากจะประหยัดเพราะเราใช้เองเดือนละพันเจ็ดใช่ไหม
อืม
บอกพี่ประหยัดกันเถอะอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามีเบอร์ให้เลือกด้วยเขาบอกว่าทีนี้เขาบอกว่าเราบอกเอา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 อย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าจะใช้ของเขาอะต้องซื้อระบบก่อนไอเราเคยเป็นทำงานพวกนี้มาก่อนสี่เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งนะงานเงินเดือนมันไม่พอเนาะเรามีภาระเยอะดูแลทุกคนเลย เราต้องมีรายได้เข้าอีกหนึ่งช่องทางเราเขาบอกว่าต้องสมัครเนี่ยไอ้แบบเนี้ยเราเข้าใจเลยสมัยก่อนเขาให้เลือกเออก็สมัครไปบอกว่าเออซื้อเลยซื้อระบบเลยครั้งเดียว ตอนแรกอ่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีแบบเล็กๆด้วยนะแต่ทีนี้เขาบอกว่าเล็กๆนี่นะเราจะบอกว่าเออมีรายได้เนี่ยห้าพันบาทต่อต่อวัน ทีนี้เราบอกว่าที่สูงสุดเท่าไหร่เขาบอกเจ็ดหมื่นห้าต้องลงเท่าไหร่หมื่นเจ็ดสองเก้าเก้าเราบอกพี่เราแล้วถามคำคำเดียวว่าเงินเข้าเมื่อไหร่เงินเงินเข้าเมื่อไหร่ตอนนั้นเรายังรู้เรื่องเขาบอกว่าแนะนำปุ๊บได้เงินปั๊บพี่เรารอดแล้วพี่เรารอดแล้วพูดออกไปเลยว่าพี่เรารอดแล้วคำว่าเงินเข้าทันทีเราอยากได้มานานเพราะเงินเดือนเราอะกว่าจะเข้าสิ้นเดือนอย่างเงี้ยแต่วันนั้นสิบแปดกันยาปีหกสามไม่มีเงิน ข้าราชการเรากลางเดือนเนาะเงินอะอาจจะมีแค่ต้นต้นเดือนอะหลังจากนั้นมันจะหักหมดไปเลย เราไปหากู้มาสองหมื่นนี่พูดกันตรงไปยืมญาติมาสองหมื่นญาติบอกจะเอาไปทำอะไร จะไปทำแพลตฟอร์มเขาว่าเกี่ยวเรื่องโทรศัพท์ว่าจะประหยัดญาติแล้วบอกญาติถามว่าจะคืนเมื่อไหร่สิ้นเดือนอย่างนี้นะเราก็เลยได้เงินมาสองหมื่นสมัคร เอ็กซ์ แอล Platinum นี่แหละตั้งแต่ยี่สิบกันยาปีหกสามวันอาทิตย์เราเกิดวันพฤหัสใช่ไหมเราบอกเออเราเกิดเราสมัครวันอาทิตย์เลย สมัครเสร็จปุ๊บยังไม่ได้รู้เรื่องแบบนี้นะวันที่สมัครยังไม่ได้ฟังอะไรเลยรู้แต่ว่าเงินเข้าทันทีเออแนะนำแพลทินัมได้ สามพัน รู้แค่นี้อ่าแล้วเงินเข้าทุกหลังเที่ยงคืนรู้แค่นี้เลยรู้ว่าเราทำได้เพราะว่าเราเคยผ่านงานเครือข่ายมาบ้างแล้วทีนี้พอทำปุ๊บสมัครเสร็จสับแล้วดีใจได้สมัครแพลทิเออยังไม่ทำจ้ะเขาก็พาเราเข้าห้องกลุ่มของเขาแล้วเขาบอกว่าจะมีหัวหิน เราบอกพี่เรากลับจากร้อยเอ็ดกันเถอะไปหัวหินไปหัวหินจะไปฟังประธานประธานมาหัวหินจะไปฟังที่โอ้ประธานบรรยายโอ้บรรยาย acting มากเลยประธานบรรยายดีมากเราก็ออกจากห้องประชุมมานะเราก็บอกพี่แมวพี่แมวมาด้วยไงเขาต้องพี่แมว upline มีไว้ให้แซงนะบอกเขาเลยว่าโอ้เขาชื่อพี่แมวเหมือนกัน
ใช่คนชื่อแมวจะรวยเออ
เออ เขาชื่อพี่แมวเหมือนกันเออเขาชื่อพี่แมวเขาบอกว่าพี่แมวนี่พี่แมว upline มีไว้ให้แซงเขาบอกว่าแซงไปเลยเขาบอกว่าให้เราแซงไปเลยอุ้ยให้เราแซงไปเลยโอ้เอาได้ได้
แต่ไปเลย
พอพอปุ๊บกลับมาบ้านทีเนี้ยเอ่อ upline ก็โทรถามว่าเป็นไงดีไหมบอกดีอ่ะเออยี่สิบกล่องเออดีเราก็บอกว่าดีนะแต่เราบอกว่านี่วันที่ยี่สิบสองแล้วว่าเดี๋ยวเราค่อยทำเราก็อย่างนี้นะเพราะเรารู้เรื่องคะนงคะแนนอะไรเรารู้มาแล้วเราก็เดี๋ยวเราทำที่หนึ่งแต่เขาบอกว่ามีเวลาตั้งแปดวันนะน้องสิแล้วเดี๋ยวจะล่องเรือยอชต์ไอ้ล่องเรือยอชต์ก็อยากไปล่องแต่ว่าไม่จริงเราอยากได้เงิน
อืม
ไอ้เงินห้าหมื่นใช่ไหมล่องเรือยอชต์เราอยากได้เงินไอ้เที่ยวไม่เท่าไหร่นะเราเนี่ยเป็นเงินต้องเอาเงินเขาบอกทีนี้พอวันรุ่งขึ้นเขาก็ให้ส่งคลิปให้เราหนึ่งคลิปนะคลิปเรื่องโปรเน็ตเนี่ย เราดูอุ้ยมันดีมากคลิปอะไรวะเนี่ยเราคิดเราก็ส่งคลิปไปในไลน์ทุกไลน์เลยนะเพื่อนถามเลยแกจะทำอะไรอีกแล้วฮะคุณสิแกจะทำอะไรอีกแล้ว พิมพ์มาอย่างนี้เลยเพราะเราเคยไปชวนเขาไงเราไปชวนเขาลงไปเป็นแสนก็เคยห้าหมื่นหกหมื่นเขาก็ลงกับเราใช่ไหมเขาเลยแกจะทำอะไรอีกแล้ว ผู้ใหญ่เจี๊ยบใช้โทรศัพท์เดือนละเท่าไหร่พันห้าโอ้โหผู้ใหญ่เจี๊ยบแพง แล้วจะเลิกใช้โทรศัพท์ไหมไม่เลิกจะเลิกได้ไงล่ะปีละหมื่นแปด สิบปีแสนแปดเออแล้วมันเป็นยังไงโอ้โหของฉันโทรไม่อั้นบอกว่าเออแล้วต้องทำไงมั่งอะ โอนมาหมื่นเจ็ดสองเก้าเก้าเดี๋ยวเราจะทำระบบให้แล้วตัวเองมาใช้โปรเน็ตประหยัดกับเราเขาโอนไปเลยตุ้มเข้าบริษัทสมัครปุ๊บเงินเข้าปั๊บโอ้พี่เงินเข้าจริงเงินเข้าจริงเงินเข้าอย่างนี้เลยนะทีนี้ดิเราจะรู้ว่าหลังที่คืนเงินเข้าจริงหรือเปล่านะพี่เอาบัตรประชาชนมานะพี่เพราะตอนนั้นเรามีเงินแล้วเริ่มมีเงินแล้ว
เออเออเออ
เขาให้บัตรประชาชนมา
เริ่มมีรายได้แล้วสมัครคนนี้ต่อเลย
สมัครสมัครใช่ไหมวันเขาให้สมัครคู่ไปเลยเงี้ย
สมัครสมัครให้สามี
แล้วบอกว่าสมัครให้สามีเลย ห้ามหลับนะคืนนี้ห้ามหลับนอนรอเลยเที่ยงคืนครึ่งเงินเข้าจริงไหมพูดอย่างนี้เลยนะถ้าเงินเข้าจริงมันใช่แล้วคืนนี้ก็หลับไม่ได้เราก็อยู่เวรพี่เข้าเงินเข้าจริงเนี่ยแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหักภาษี
เออ
ลุยแปดวันแสน
โอ้โห
แปดวัน
แส
แปดวันแสน
น
list รายชื่อทั้งหมดที่เรารู้จักมาก่อนเลยนะพี่เราเป็นทั้งเครือข่ายเนาะถ้าถ้าพูดจริงๆอะสี่เคยผ่านชุดซัมมิตห้าหกหมื่นอ่าพูดเลยนะอ่าห้าหกหมื่นเป็น
อ๋อหนูหนูก็ขายมาแล้ว
sapphire นะเป็น sapphire เนาะเก้าเดือนเอ่อไบโอสเปรย์เนาะเป็น president นะไบโอสเปรย์นี่ทำไปเก้าเดือนเหมือนกันจะทำไปเก้าเดือนอย่างเงี้ย แฮปปี้บริษัทแฮปปี้หกหมื่นอ่าแล้วก็สมุนไพรจีนสามหมื่น เอ่อแล้วก็อะไรนะ เอนไซม์สามหมื่นคือเราที่ผ่านมาลงมากกว่านี้หมดเลยอะไม่เคยลงแค่หมื่นกว่าบาทอะนี่ลงหมื่นกว่าบาทครั้งเดียวคือเป็นไปได้ไงวะเนี่ยคือแล้วแล้วแล้วกูอยู่ที่ไหนมาก่อนว่าไม่เคยได้ยินเลยอะเขาบอกบริษัทนี้มาสิบกว่าปีเอ้าแล้วทำไมเราไม่เคยได้ยินวะคิดเงี้ยแล้วบริษัทครั้งแรกที่ไปบริษัทมันแค่ไหนอะมันมีที่นั่งเปล่าเราจะคุยธุระของเรากับเธอด้วยนะที่ไปจริงๆเราจะไปคุยเรื่องของเรากับเขาเราไม่ใช่ว่าจะไปเอาของเขานะครั้งพี่แมวเนี่ยกูจะไปแนะนำเรื่องข้าวอะไรเงี้ย
เราจะไปขายเขา
เออจะไปขายของเขา แล้วก็แล้วมันมีที่นั่งไหมแล้วก็เกรงเขามีเกรงใจเว้ยแล้วเธอแล้วแล้วเราจะเราตั้งใจจะเอาของเราไปขายเนี่ยพอไปดูโอ้นี่ก็นี่นี่มันเช่าเท่าไหร่วะเนี่ยเราคิดว่านี่มันเช่าเท่าไหร่อะพี่แมวก็บอกไม่ได้เช่าเอาไหมอะ ประธานก็พักที่นี่แหละประธานอยู่ที่นี่แหละเหรอโอ้นี่มันคฤหาสน์มากเลยเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่เราเคยไปเจอพาราไดซ์เนี่ยมันเช่าพาราไดซ์อยู่เช่ารัตนาธิเบศร์มันเช่าทั้งหมดเลยที่ผ่านๆมาเนาะที่นี่เขาบอกว่าของประธานเองประธานเข้าที่นี่โอ้ยคฤหาสน์เกือบพันล้านเอาคิดงี้นะลงทุนครั้งเดียวยอมเลยเอาสูงสุดเพราะว่าถ้าจะทำอะไรนะจะทำที่ใหญ่สุดไม่ทำเล็กๆก็เพราะผ่านนี่มันผ่านห้าหมื่นหกหมื่นผ่านเป็นแสนผ่านมาหมดแล้วไงแต่ที่ผ่านมามันไม่ตอบโจทย์เพราะอะไรไหมพอเราทำมาปุ๊บเอาของมากองที่บ้านกองที่รถนะอ่าเอาเราเป็นพยาบาลใช่ไหมไปให้เธอแล้วก็ไปยัดเยียดให้เธอป่วย <laughs> นี่นี่เรื่องจริงนะเนี่ยผมไอ้นี่ก็ตัวตัวสุขภาพใช่ไหมเราก็พูดสิเขาเพื่อนก็กลัวเราเป็นพยาบาลแล้วก็เออไขมันพอกตับอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้เขากินบางคนให้เขาไว้เขายังไม่มีเงินเราอยากได้ยอดใช่ไหมเอาเอาไปกินพอกินหมดมันบอกไม่ดีของก็หายเงินก็ไม่ได้โกรธกันอีก แล้วของก็หมดที่รถต้องหาเงินไปซื้อของอีกอะเออมันเป็นต้องลงทุนแล้วลงทุนอีกคอมมิชชั่นมา คอมมิชชั่นไปซื้อของเอ้าหมดแล้วคอมมิชชั่นก็ไม่อยู่หมด
ทุนหายกำไรหด
ไม่ไม่เหลือเงินเลยแต่ที่เนี้ยลงทุนครั้งเดียวซื้อลิขสิทธิ์ครั้งเดียวขายได้ไม่มีวันหมด
เออ
ตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ไม่ได้ขายไม่ได้ลงทุนอะไรอีกเลย
เออ
ไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะ
เออ
แล้วร้านค้าเนี่ยครั้งแรกที่เอาร้านค้าเข้าคือร้านค้าน้ำเรามีกระเป๋าเยอะแยะมากมายแต่ไม่เคยเอาร้านค้าอะไรเข้าเลยเพราะว่าเราเราขายแต่ลิขสิทธิ์อย่างเดียว เจอเพื่อนเพื่อนแล้วแล้วได้จริงไหมเอาแกดูเงินโอ้แกได้จริงนี่ว่ะเออดูเงินเองดูเงินเอาเงินโชว์อย่างเดียวเลยแกแกกี่วันแสนแปดวันแสนเฮ้ยทำพอไปบอกโอ้จริงแกภาพแกโอ้ประดับอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยภาพแกเลยเนี่ย
อืม
มันไม่ต้องพูดอะไรเยอะมันซื้อมือซื้อแล้วอืมให้ดูเงินเลยแล้วแกจะช่วยฉันไหมเนี่ยช่วยนั่นแกฉันขึ้นรถแกนะแกแกพาไปไหนไปตลาดไปทำอะไรแค่ตลาดไปจอดตรงธนาคารกรุงเทพทำไม ไปเอาทองไปตึง
เออ
ธนาคารตรงข้ามกรุงเทพอันนี้เดินลงไปเป็นเพื่อนเขาช่วงโควิดอะแล้วปิดแมสอะเอาทองไปตึงลงทีโอเลยนะอย่างนี้เลยแล้วอีกอะ
เออ เออสอดรหัสเลย
แกเออใช่แกแกเป็นเพื่อนฉันหน่อยเพื่อนที่ไหนอะเออเมืองไทยลิสซิ่งหน้าผมมาแล้วแกต้องช่วยฉันทำงานนะสองวันทุนคืนเราก็เป็นเพื่อนก็เอาออกอีกนะอย่างนี้เลยทำมาหมดแล้วเนี่ยเออทำมาทุกช่องทางที่ไปช่วยเพื่อนอะทำอย่างนี้เลยมันได้จริงๆเพื่อนลงทุนครั้งเดียวแต่แกต้องลงเองเพราะอะไรไหมทุกอย่างแกต้องทำเองแล้วแกจะรู้ว่าโอ้มันมีคุณค่าแกจะได้พาฉันไปแนะนำคนไงอืมอย่างนี้เลยแล้วแกไปช่วยฉันนะช่วยหมดเลย ช่วยอะไรมืดค่ำยังไงช่วยหมดเขาก็ได้ทุนคืนทุกคนอ่าลูกก็สบายลูกศิษย์ตอนนี้นะลูกไม่รู้เรื่องเลยเงินลูกมียี่ยี่สิบกว่าล้านคะแนนนะลูกเรียนนิเทศจุฬาเงินเข้ากระเป๋าลูกตลอดแหละแต่ลูกเขาไม่รู้เรื่องนะเราก็เบิกมาอยู่ที่แม่หมดนะอย่างนี้เลยอีกคนเรียนบริหารธรรมศาสตร์เมื่อวานไปรับมาอีกคนเรียนนิเทศจุฬาบริหารค่าหอเทอมมาสี่หมื่นถ้าไม่ได้ที่นี่ไม่รอดอืมค่าเรียนก็สองหมื่นฝ่าอย่างเงี้ย
เออ อืม
แล้วเนี่ยอะไรค่าหอของธรรมศาสตร์ก็เอ่ออะไรค่าทำสัญญาสองหมื่นเนาะเดือนละสี่พันเก้าคือที่นี่หมดเลย เงินเดือนอะเมื่อก่อนเนี้ยไม่เหลือเดี๋ยวนี้เหลือเต็มเลยเมื่อก่อน ทุกหกเดือนเนาะสหกรณ์ นี่เรื่องจริงเนี่ยเมื่อหกเดือนมาได้ทีนะทุกหกเดือนสหกรณ์สหกรณ์คือเราไม่พอลูกต้องใช้ไงลูกต้องเรียนเราต้องยอมเป็นหนี้เพื่อลูกเนาะอะไรเงี้ยเออเมื่อก่อนอย่างนี้หมดเดี๋ยวนี้ที่นี่ช่วยชีวิตเลยรอดเพราะที่นี่เลยแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ครั้งเดียวมีคนนะอาจจะมาซื้อส่งซื้อตัวบอกไม่ไปไหนเลยเพราะที่นี่ให้บุญคุณหมดเลยนะมีคนบอกไปซื้ออยู่ต้นทรายบอกไม่ไปจะไปให้เพราะเราต้องทำอยู่แล้วแหละอยู่ที่ไหนก็ต้องทำเอออยู่ดีๆจะมาให้เราเป็นไปไม่ได้เราต้องทำเองแล้วสิมีทีมงานทั่วประเทศเรามีหน้าที่ต้องดูแลทีมงานทุกคนให้สำเร็จอย่างเงี้ยอันนี้อยู่เพชรบุรีนะแต่ไม่ได้รู้จักกันเขารู้จักทางออนไลน์กับครูปิ้น ติ๊กต็อก ทีวี อืมขนาดอยู่เพชรบุรีด้วยกันนะแต่เขารู้จักดาว ติ๊กต็อก สี่มีดาว ติ๊กต็อก ทั่วประเทศไทย
เขา
ใน ติ๊กต็อก ที่ไลฟ์สดอยู่ทางเนี้ยอยู่ใต้สายงานทั้งหมดเลยที่ไลฟ์สดตลอดทุกช่องอยู่ใต้สายงานสีทั้งหมดอืมอย่างเงี้ยดูแลเดี๋ยวเมื่อก่อนสีไลฟ์สดด้วยเนาะตอนนี้ไม่มีเวลาจะไลฟ์สดเลยเออ
รับเงินอย่างเดียวพี่
ใช่นะคะเดี๋ยวแต่ว่าวันที่ห้าจะไลฟ์สดแล้ววันที่ห้าวันที่สี่ครบวันเกิดเนาะห้าสิบห้าปี อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่สิมากนะคะมีใครจะสอบถามอาจารย์สิไหมคะ
ทำได้ สอบถามได้นะคะอ่าแล้วก็ยินดีไปกับเรานะขึ้นรถปุ๊บไม่ต้องเสียอะไรนะคะเรารถเรานั่งได้เก้าคนได้
เก้าคนนะพี่สุชัย
อ่าแล้วก็พาไปพากลับเนาะมุดไปเที่ยวก็นั่งรถเราไปได้เราไม่เคยต้องไปเคยเจอเนี่ยสี่เคยเจอทีมงานที่อื่นนะขึ้นรถปุ๊บผ่านกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกอุ้ยเราก็ไปทำกับคุณทำไมจะต้องมาอะไรกับเราเนาะเรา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 ดูแลอะไรเงี้ยต้องไปรถเราเนี่ยดูแลพาไปพากลับสบายสบายไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยสี่พาไปหมดนะไปเที่ยวล่องเรือยอชต์ไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วล่องเรือยอชต์ก็ไปฟรีของตำแหน่งสี่เที่ยวฟรีทั่วไปทุกตลอดไปอืมไปพักผ่อนสัตว์ก็พักได้เลยทั่วโลกฟรีหมดเลยไม่เสียตั้งแต่เข้ามาไม่เคยเสียเงินเลยนะคะที่นี่นะไม่เคยเสียเงินเที่ยวเลยอ่าคนอื่นบางคนนะเขาจะเที่ยวได้ตำแหน่งละครั้งแต่ไดมอนด์เที่ยวได้ทุกทุกทริปเนี่ยเงี้ยตลอดชะอำเที่ยวฟรีพัทยาเที่ยวล่องเรือยอชต์ก็ฟรีแบบว่าจริงๆไม่ได้อยากเที่ยวแล้วไปดูแลทีมงานอืมไม่ไม่ได้อยากจะเที่ยวแล้วนะคือดูแลทีมงานทีมงานไปไงเราต้องพาเขาไปเที่ยวนะแล้วเราก็ต้องสนุกกับเขาอย่างเงี้ยทุกวันอาทิตย์สี่ก็เข้าคฤหาสน์อย่างเงี้ยทุกวันอาทิตย์นะพอสมัครแล้วซื้อแพลตฟอร์มแล้วพาไปคฤหาสน์ด้วยนะคะพอไปกับสีก็พักด้วยกันได้เลยของสีก็พักได้โดยโดยตัวสีเลยนะในตำแหน่งสีเนี่ยพัก
ที่คฤหาสน์เขามีโรงแรม
มีโรงแรมสีก็พักได้นั่นเลยเต็มที่เลยสีดีจริงๆค่ะนะคะเออ
ขอบคุณที่นำสิ่งดีๆมาบอกกันนะคะ
ดีจริงๆค่ะครั้งเดียวขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ขอ